ผมมีอะไรจะมาบอก ผมไปเจอเคล็ดลับหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใน BigBot AI ที่ทำให้การเจนภาพของเพื่อนๆเนี่ยเกินคุ้มยิ่งกว่าเดิม จากล่าสุดที่ BigBot เปิดตัวเวอร์ชัน Pro ให้นักวาดภาพ AI วาดรูปได้ถูกลงกว่าเดิมนะครับ จากการเจนภาพละ 2 เครดิตเหลือเพียง 0.5 เครดิต ทันทีที่เราซื้อ Pro นะครับ เราจะได้รับทันที 50 เครดิตทำให้การเจนภาพของเราเนี่ยได้ถึง 100 รูปภาพ ซึ่งคนที่สมัครเข้ามาใหม่ตอนนี้นะครับจะได้เครดิตทดลองฟรี 50 เครดิต เจนรูปภาพได้ 25 ภาพ เพราะเวอร์ชั่นฟรีเนี่ยเขาใช้ 2 เครดิตในการวาดภาพใช่ไหมล่ะครับ และทุกคนลองคิดตามผมดูนะครับ ตอนแรกที่เรา add BigBot มาได้เครดิตทดลองมา 50 เครดิตฟรี เราซื้อ Pro เราได้ทันทีอีก 50 เครดิต การเจนภาพของเราเนี่ยเหลือเพียง 0.5 เครดิตเท่านั้นทำให้การวาดรูปของเรานะครับได้ถึง 200 รูปภาพเลยทันที ต่างจากตัวฟรีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ 50 เครดิตในการเจนรูป เราจะได้เพียงแค่ 25 รูป แต่ถ้าเกิดเราเป็น Pro เราจะได้รูปภาพที่ต่างกันถึง 175 รูปภาพเลยทีเดียว ที่สำคัญรูปภาพสามารถนำไปลงขายที่เว็บไซต์ที่รับลงภาพ AI ได้นะครับ และสามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วย ยังมี storage ที่เก็บรูปภาพ AI คุณถึง 1,000 รูปภาพ และสามารถเลือกโหมดได้มากกว่า 17 โหมดแบบนี้ มีสมุด book prompt ที่อยู่ใน BigBot AI แค่ก๊อปวางและได้รูปได้ตรงใจคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ